สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาส่งงานนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยขาดนะครับกับผลงานเหยื่อฝุ่นนักล่านะครับผม นี่นะครับ หมายสวยๆนะครับผม เดี๋ยวมาชมปลากันนะครับผม นี่นะครับ ผลงานเหยื่อฝุ่นนะครับ นี่นะครับ ผลงานเหยื่อฝุ่นนักล่านะครับผมอ่างเก็บน้ำห้วยขาดนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ
ปลานิลร่วมสี่สิบ
ฝากติดตามนะครับผมเหยื่อฝุ่นนักล่าครับผม ขอบคุณครับ